สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้มีเมนูมาฝากต้อนนะครับเนาะ มื้อนี้มาในเมนูลาบเหนียวโบราณครับผม เลือกใช้เป็นเนื้อสะโพกโบกดากครับผม ล้มปุ๊บปาดปั๊บ แก่นปักปักยังอุ่นๆ เฟียนุ่มๆ อยู่นะครับเนาะ นอกไปจากนั้นก็ยังมีในส่วนของตับครับผม ตับหย่อนก็มีมาคือกันครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้ย สดๆ ใหม่ๆ เหลี่ยมผาบๆ เลยครับ ก็ยังมีในส่วนของบักไข่หลัง หัวใจ ดอกจอก คันแทนา สามสิบ กีบ มีมาพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยครับ โอ้ย สดๆ ใหม่ๆ ครับผม ว่าแล้วเราก็มาจัดกันเลยครับ เมนูนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่เรียกได้ว่า หาซื้อก็ยาก เฮ็ดกินเองก็ยังยากอยู่ครับนี่ครับ มันมีพิธีรีตองหลายนะครับเนาะ อ่ะ เริ่มแรกเราก็เอาเนื้อเรามาจัดการซอยจัดการสับซะก่อนนะครับเนาะ ลืบเอ็นลืบอ้างออกร่อนๆ ฟักให้มุ่นแอบแฮบเลยเด้อครับเด้อ เมนูนี้ต้องฟักแหลกๆ ซะก่อนครับ นี่ครับ เป็นเอ็นเป็นอ้างนี่ครับ ลืบออกร่อนๆ เลยครับ แล้วก็มาซอยเป็นตอนน้อยๆ นะครับเนาะ บัดฟักมันจั่งสิฟักง่ายครับ โอ้ย สังเกตเบิ่งเนื้อครับ เด้งดึงดังดึงดังดีขนาดครับผม เทิงแก่นเทิงแน่นเนาะครับ ดังควกควกควกเลยครับ จังหวะหั่นลงไปนี่ครับ เป็นเนื้อรอบบ่ายนะครับเนาะ ล้มเสร็จใหม่ๆ ก็เอาเข้ามาจัดเลยครับผม มันก็เลยยังสดแบบสะใจเลยครับนี่ครับ อ่า หั่นเป็นตอนน้อยๆ แล้วก็ฟักเลยครับ บัดทีนี้ครับ ฟักหรือว่าสับนี่ครับ เอาให้ละเอียดละเอียด เอาให้มุ่นแอบแฮบเลยครับ เนื้อใหม่ๆ จั่งซี้ก็สิฟักยากแหน่หน่อยครับ มันฟ่งดุงเด้งดุงเด้ง มันติดมีดติดเขียงเนาะครับเนาะ แต่ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเมนูนี้เลยครับ เราต้องการความเหนียวๆ หนืดๆ นะครับเนาะ เราสิบ่ใส่เลือดลงไปในระหว่างสับเลยครับ เอาแบบนี้เลย เหนียวๆ หนืดๆ นี่แหละที่เด็ดเลยครับ ส่ำนี้ยังบ่ทันพอเลยครับท่านผู้ชม สับละเอียดแล้วยังบ่ทันแล้วครับผม ต้องเอาไปตำอีกครับ นี่ครับ สังเกตว่าถึงเราฟักแหลกแล้ว มันก็ยังสิเป็น มีความเป็นตอนน้อยๆ เป็นเม็ดๆ อยู่นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาไปตำต่อครับผม นี่เลยครับ เอาลงมาโขลกครับผม จากที่มันเป็นเม็ดน้อยๆ ละเอียดละเอียด บัดนี้มันก็สิแตกนะครับ บัดนี้แตกก็สิเป็นเส้นๆ เส้นไผเส้นมันเหนียวตุ้ยตุ้ยเลยล่ะครับ บัดทีนี้ แต่ว่านี่ต้องใช้กำลังแหน่จักหน่อยครับผม ตำจนว่าเนื้อมันจูบสาก เอาให้แบบว่าดึงบ่อยากขึ้นพู้นล่ะครับ นี่เลยครับ เฮ็ดยากแหน่จักหน่อยครับผม แต่ว่าแซ่บแน่นอนครับ ผู้ใดแข้วบ่ดีกินได้สบายๆ เลยครับเมนูนี้ แหลกดีปานหยัง หย่ำง่ายครับผม จังหวะนี้เรามาปรุงรสกันเลยครับ อันนี้เป็นบีแซ่บ บีนัว บีงัวแท้ๆ ครับผม ท่านผู้ชมที่สนใจอยากได้ไปปรุงลาบ ปรุงก้อย ปรุงแจ่วนะครับเนาะ ทักไปในเพจได้เด้อครับเด้อ เพจอ้ายบอยเด้อ และเพจซอยถี่คาเฟ่ครับผม ใส่บีแล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปครับ ตามด้วยเกลือครับผม อ่า เมนูนี้สิบ่ใส่น้ำปลานะครับเด้อ สิยั่วๆ ยำๆ จักหน่อยครับ ให้น้ำบีซึมเข้าไปในเนื้อจักหน่อยครับ คันใส่ข้าวคั่วลงไปจังหวะนี้ เดี๋ยวข้าวคั่วสิดูดเอาเบิดหนีจากครับผม จากนั้นเราใส่พริกป่นครับผม เอารสจัดๆ แหน่หน่อยนะครับเด้อ ข้าวคั่วตามลงไปครับ เนื่องจากเนื้อของเรามันละเอียดเนาะครับเนาะ ก็เลยต้องใส่เครื่องปรุงหลายกว่าปกติแหน่จักหน่อยครับ นี่เลยครับ โอ้ย จูบสากจวบๆ ครับผม นี่ครับ ตำตำตำเข้าไปครับ มันก็สิต่างจากเฮาซอยหรือว่าเฮาสับนะครับเนาะ เนื้อมันละเอียดคักครับผม บ่สามารถคนให้มันเข้ากันได้ครับ ตอนปรุงจั่งซี้ก็ต้องได้มาตำเอาครับ แล้วเครื่องปรุงก็สิได้ใส่หลายกว่าเก่าครับ เพราะว่ามันอาศัยว่าไปเคลือบซื่อๆบ่ได้แล้วครับ ต้องให้มันผสานไปนำเครื่องปรุงเลยครับ นี่ครับ มันตำเข้าไปแฮ่งตำแฮ่งเหนียวครับผม พู้นน่ะ ทกขึ้นมาพอครกพออยากลอยขึ้นมานำกันกับสากเลยครับ พู้นนะครับ เหนียวแฮงครับ นี่ครับ ลาบเหนียวโบราณเบิ่งโลดครับ พู้นน่ะ ทุลักทุเลขนาดครับผม นี่ครับ เหนียวตุ้ยตุ้ยเลยครับ ดูดสากจวบจวบพู้นแหล้วครับนี่ เอา ได้การแล้วครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยครับ ยังบ่ต้องใส่หอม ยังบ่ต้องใส่เครื่องในเลยครับเด้อ มันสิเซาเหนียวครับผม เราอยากคงความเหนียวของมันไว้ให้ได้มากที่สุดครับ นี่ เอาลงไปอย่างนี้เลยครับ เข้าเครื่องดีแล้วครับ ความเผ็ดความนัวนี่บ่ต้องพูดถึงเลยครับ เผ็ดขมนัวมาเต็มเลยครับนี่ครับ แบบนี้เลยครับ อ่า สิเป็นแบนๆจักหน่อย จากนั้นเรามาไล่ใส่เครื่องในเลยครับ ต้องการเครื่องในส่วนใดแหน่ จัด จัดไปเลยครับผม เอา บั้งแรกเรามาใส่ตับหย่อนซะก่อนนะครับเนาะ นี่ ใช้ตับหย่อนกันเลยครับ ปาดปาดปาดแล้วก็ไปโรยเทิงนะครับเด้อ เราสิบ่ได้คนเข้ากันเนาะครับเนาะ โปะหน้าเป็นท็อปปิ้งไปเลยนะครับเด้อ บ่ต้องย้านว่ามันสิบ่เข้าเครื่องครับผม เพราะว่าเมนูนี้นี่เสิร์ฟไปพร้อมกับแจ่วขมรสเด็ดๆครับผม อาศัยแจ่วเป็นตัว control รสชาติอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ อยากได้ขมหลายเผ็ดหลายก็จ้ำแฮงๆครับผม อยากได้ขมน้อยเผ็ดน้อยก็จ้ำแตะๆเอาครับ อันนี้เป็นบักไข่หลังนะครับเด้อ นี่โรยๆไปนำกันเลยครับ เครื่องในที่ให้เบิ่งทีแรกนี่ใส่ไปนำกันเบิดครับ อันละเล็กละน้อยผสมผสาน texture รสสัมผัสไปนำกันครับ มันจั่งหลากหลาย มันจั่งแซ่บเนาะครับเนาะ นี่เป็นหัวใจครับผม ตามลงไปครับ ต่อมาเป็นดอกจอกครับผม ใส่ลงไปนำกันครับ ผสมผสานไปทุกส่วนทุกสันเลยครับ นี่เลย เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ลูกค้าที่มายังร้านเพิ่นก็สั่งอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ บรรจุเป็นเมนูหลักของทางร้านมาตั้งแต่เปิดร้านใหม่ๆเลยครับ อ่า อันนี้เป็นคันแทนานะครับเนาะ กรุบกรุบกรึบกรึบใส่ไปนำกันครับผม นี่นะครับ ตอนสีหนาๆแหน่หน่อยครับผม ยิ่งยำสะใจ ใส่ลงไปเลย นี่ครับ โอ้ย ล้นจานจู้กู้ครับผม ต่อไปสามสิบกีบครับผม เอาหม่องมันเป็นคู่ๆนี่แหละครับนี่ มันจั่งกรุบๆดีครับ นี่ เอาต้นเอาขัวมันใส่นี่ครับ โอ้ย คักเลยครับบาดนี้ เอาครบทุกอันแล้วเด้อ เครื่องในก็ได้บาดนี้ครับ โรยหอมประดับประดาตกแต่งสีสันหน้าตาเข้าไปครับ นี่ บ่ได้คนใส่กันคือลาบคือก้อยทั่วไปครับเมนูนี้ นี่เลยครับ เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ ในส่วนของลาบนะครับ บัดทีนี้เรามาเฮ็ดแจ่วครับผม เมนูนี้ต้องมีแจ่วเป็นตัวประกอบตีคู่กันไปครับ อ่า ใส่เพี้ยครับ ตามด้วยบีแซ่บบีนัวของเราลงไปครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับเนาะ จำนวนปริมาณก็ตามนี้เลยนะครับเด้อ เพี้ยสาม บีหนึ่ง น้ำปลาหนึ่งครับ ชูรสครึ่งครับ พริกหนึ่ง ข้าวคั่วหนึ่งครับผม แซ่บเลยครับสูตรนี้ลงโตเป๊ะ เป็นอัวตัวอัวตัวดีพร้อมครับพู้นน่ะ โอ้ย คักเลยครับ แจ่วทีเด็ดครับผม กินได้เทิงกับลาบกับก้อย กินได้เทิงกับซอยจุ๊ก็ได้ครับผม กินกับข้าวซื่อซื่อก็แซ่บครับสูตรนี้ <laughs> พู้นนะครับ เป็นย่างเปื่อยๆ โอ้ ได้การได้การครับ โรยหอมเข้าไปก็เป็นเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับ คู่กันเลย ผู้ใดมักเผ็ดมักขมหลายก็จ้ำแรงแรงครับผม ผู้ใดมักเผ็ดมักขมน้อยน้อยรึบ่มักเลยก็กินแต่ลาบก็ได้ครับ เอ้อ แต่ว่าเครื่องในมันสิบ่ถูกเครื่องปรุงนำหมู่เด้อ ก็จำเป็นต้องคุ้ยต้องจ้ำอยู่ครับ ใส่เข้าไปนำกันนี่ล่ะครับ ท่านผู้ชมที่อยากมาลองลิ้มชิมรสก็เรียนเชิญนะครับเด้อ ร้านซอยถี่คาเฟ่อยู่ที่บ้านหนองสองห้องครับผม ตำบลโพนงาม อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีครับผม ร้านเปิดทุกมื้อครับ หยุดแค่วันพุธมื้อเดียวเท่านั้นครับ หยุดนักขัตฤกษ์อิหยังต่างต่างบ่หยุดครับ เทศกาลบ่หยุดครับ เปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนฮอดสามทุ่มเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับการติดตามรับชมมาจนฮอดนาทีนี้ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังแรงแรงใจให้กันในทุกๆช่องทางนี้เด้อครับเด้อ แล้วเรามาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปรุ่น คลิปนี้ขออนุญาตอำลาพาจากไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม